ทุกคนที่อยู่ในตลาดย่อมต้องแพ้ ไม่มีใครที่ไม่เคยขาดทุน ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด แต่สิ่งที่แยก ผู้รอดออกจากผู้พัง คือพวกเขาไม่ยอมให้การแพ้ครั้งหนึ่ง กลายเป็นนิยามของชีวิต มีนักเทรดคนหนึ่งที่ล้มเหลวในแบบที่แทบไม่มีใครอยากจดจำ เขาเคยเป็นชายที่ร่ำรวยที่สุดใน Wall Street ก่อนจะสูญเสียทุกอย่าง เพราะอีโก้ที่ใหญ่กว่าตลาด เจสซี่ ลิเวอร์มอร์ เจสซี่ ลิเวอร์มอร์ ตำนานผู้ถูกเรียกว่า The Boy Plunger เขาทำกำไรได้มหาศาลจากการ short ตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แต่หลังจากนั้นเขาก็สูญเสียเกือบทั้งหมดจากการขาดวินัยและหลงในชื่อเสียง เอ่อ เขาเคย เขียนไว้ว่า There is nothing new in Wall Street. There can be because speculation is as old as the hills. ไม่มีอะไรใหม่ในตลาดหุ้น เพราะสิ่งที่หมุนวนอยู่ทุกวันคืออารมณ์ของมนุษย์ แม้เขาจะล้มเหลวหลายครั้ง แต่สิ่งที่โลกยังจดจำเขาได้ ไม่ใช่เพราะเขาเคยรวยที่สุด แต่เพราะเขากล้าพูดถึงความพังของตัวเองอย่างสัตย์จริง และในยุคปัจจุบันเราก็มีอีกหนึ่งคนที่ล้มแต่ไม่พัง เร ดาลิโอ เร ดาลิโอ ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เขาทำนายผิดครั้งใหญ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐจนบริษัทของเขาเกือบล้มละลาย เขาเหลือเงินไม่พอจ่ายพนักงาน จนต้อง ขอยืมเงินจากพ่อเพื่อประทังชีวิต ดาลิโอกล่าวในภายหลังว่า That was the most painful experience of my life, but it was the best thing that ever happened to me. มันคือประสบการณ์ที่เจ็บที่สุดในชีวิต แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับผม เพราะหลังจากนั้นเขาสร้างระบบวินัยและหลักคิดใหม่ ที่กลายเป็นพื้นฐานของหนังสือ Principles หนึ่งในคู่มือจิตวิญญาณของนักลงทุนทั่วโลก การแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือ บททดสอบของความเข้าใจและความยืดหยุ่น แพ้ได้ แต่ห้ามพัง เพราะตราบใดที่คุณยังมีสติ คุณยังมีทุนที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของคุณเอง ตลาดจะสอนคุณด้วยความเจ็บปวด แต่จะตอบแทนคุณด้วยปัญญา หากคุณยังกล้าลุกขึ้น และเดินกลับเข้าสู่สนามอีกครั้ง The Inner Attitude ทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ Podcast Dive Within Discover Your Mind เสียงจากใจเพื่อเข้าใจใจ ฝากติดตามคลิปเสียงถัดไป เพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจนักเทรดนักลงทุน
บางครั้ง ความเข้าใจก็ต้องการให้เราก้าวออกจากหน้ากระดาษ และเดินผ่านระเบียงแห่งความคิด